สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมารับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลพัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนด์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 ทุกๆวันเสาร์ในเวลา 5:00 ถึง 5:30 อยู่ในขณะนี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ตามมาโดยตลอด ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะในปีพุทธศักราช 2565 ฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนก็ยังมีโอกาสสมาทาน ตั้งใจรักษาโบสถศีล ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือว่า สมาทานงดเว้น อบายมุขทั้งหลายทั้งปวงเหล้าบุหรี่การพนันอะไรก็ตามที่เป็นอบายมุข สมาทานงดเล็กงดเว้นในช่วงนี้ก็ยังทำได้อยู่นะ แล้วเมื่อเราสมาทานงดเว้นแล้วโดยเฉพาะจะเป็นบุหรี่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลาย คงรู้พิษภัยของเขาแล้วว่าจะเป็นอะไร ถุงลมโป่งพองโรคภัยไข้เจ็บอะไรสารพัดเพราะฉะนั้นสมาทานงดเว้นได้เหล้าบุหรี่การพนันยังสมาทานได้อยู่ แล้วก็ทุกๆวันพระโยมอยู่ใกล้วัดใดก็ไป นะทำบุญใส่บาตรปฏิบัติธรรมวัดนั้นนะ แล้วก็อีกไม่ช้าก็จะ ออกพรรษาแล้วนะเหลือเวลาวันที่10 ตุลานะ10 ตุลาก็จะออกพรรษาแล้วฉะนั้นก่อนจะออกพรรษาโยมมีโอกาสพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเยาวชนคนของชาติหรือคุณพ่อคุณแม่ผู้แก่เฒ่า เข้าหาวัดของพระศาสนาเพราะคุณพ่อคุณแม่บางคนบางท่านนะไปไหนมาไหนไม่ไหวแต่ที่วัดหัวกระบือเนี่ยต้องขออนุโมทนาชื่นชมยินดีหลายๆท่านโยมเห็นแล้วชื่นชมยินดีกับบรรดาลูกเต้าเหล่าหลานพาคุณพ่อคุณแม่นั่งรถเข็นมา ป่าปิดทองหลวงพ่อโตมาถวายสังฆทานมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นที่น่ายินดีที่เรา ไม่ปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่ของเราอยู่บ้าน แบบโดดเดี่ยวเดียวดายหรือเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย แต่พามาสร้างบุญสร้างกุศลมาสร้างคุณงามความดีมาสร้างบารมีแล้วก็เนี่ยทานอาหารถนนบางขุนเทียนชายทะเลเนี่ยร้านอาหารมากมาย แต่ว่าที่วัดหัวกระบือทุกๆวันพระวันอาทิตย์ทั้งวัดก็มี โรงครัวนะ กองทานให้เป็นประจำทุกๆวันพระวันอาทิตย์นะโยมมาแล้วก็นะมาทานอาหารวัดเนี่ยโยมเป็นยา เสกเป็นยาพุทธอะไรนะโมพุทธนะโมพุทธิสัตโตโสทายะ พุทธังเป็นยาธรรมังรักษาสังขังโรคหายหายได้นะโมพุทธายะนะอิปิเสขิกวินิมิโตอิติปิโสพุทโธภควาติพุทธังเป็นยาธรรมังรักษาสังขังโรคหายหายด้วยนะโมพุทธายะนั่นโยมมาทานอาหารวัดแล้วเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บก็จะสูญสลายหายไปสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนพาคุณพ่อคุณแม่หนูหนูน้องๆเข้าหาวัดศาสนาให้ท่านได้มีโอกาสมาสร้างเสริม เพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันไว้เนี่ยเป็นกำไรชีวิต และก็เป็นการแสดงออก ซึ่งความรักความห่วงใยคุณพ่อคุณแม่ผู้แก่เฒ่า หรือได้ฝึกเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆให้รู้จักวัดรู้จักศาสนาเขาจะได้ไม่เหี้ยมโหดดุร้ายโยม เดี๋ยวนี้เป็นที่น่าเป็นห่วงนะโยมเด็กเดี๋ยวนี้เหี้ยมโหดดุร้าย ก็ รวมพวกกันแล้วก็อะไรไปทำร้ายพวกเพื่อนต่างสถาบันหรือสถาบันเดียวกันเนี่ยทำร้ายถึงกันกันถึงกับ บาดเจ็บสาหัสหรือว่าสูญเสียชีวิต เนี่ยอันนี้เป็นที่น่าเป็นห่วง ฉะนั้นเนี่ยโยม พาหนูหนูน้องๆมากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเลี้ยงหญ้าโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลาฝึกให้เขารู้จัก ให้รู้จักแบ่งปัน นะมีความเมตตากรุณาเอื้ออารีสงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเลี้ยงเพื่อนสัตว์ด้วยกัน นะแล้วก็ในช่วงนี้ ก็ญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมารับนะองค์กฐิน12ราศีประจำปีเกิดนะก็จะทอด กันในหลังจากออกพรรษาแล้วอาทิตย์แรก ก็ที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงที่จังหวัดลพบุรีในวันที่16 ตุลาคมอาทิตย์แรกของเดือน นะแต่ว่าก่อนที่จะไปทอดกฐินก็มาร่วมกัน ทำบุญตักบาตรนะทำบุญเทศกาลออกพรรษาแล้วก็ทำบุญตักบาตรเทโวโลหนะวัดหัวกระบือนี่ญาติโยมท่านสาธุชนหลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมากมากจริงๆโยมนะก็เนี่ยมาร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ได้นำไปแจกสงเคราะห์อนุเคราะห์ ญาติโยมท่านสาธุชนนั้นก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ที่โรงเรียนบ้านเขาเตียน วัดหัวกระบือก็อุปการะอุปถัมภ์บำรุง เด็กนักเรียนที่นั่นเป็นประจำมอบให้ข้าวสารเดือนละ10 กระสอบ10 กระสอบเป็นประจำนะแล้วก็กฐินที่วัดหัวกระบือนี้นะก็จะทอดกันในวัน เพ็ญขึ้น15ข้ามเดือน12นะวันลอยกระทงฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว มีโอกาสก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรมารับองค์กฐินนะหรือล่มกฐินกฐิน12ราศีประจำปีเกิดนะ วันเดือนปีเกิด นะท่านไม่ทราบวันเดือนปีเกิดก็ติดหลวงพ่อโตก็ได้ติดพระพิฆเนศก็ได้ติดพระราหูก็ได้นะ จะได้หลายๆอย่าง เกิดปีใดวันใด เดือนใดก็ติดตามกำลังวันกำลังปีเดือนของเราท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะฮะ แล้วก็ทางวัดก็จะจัดมอบนิยมเครื่องสักการะบูชาจึงมีทั้ง หลวงพ่อโตนะพระประธานในอุโบสถนั่งเรือมี เนี่ย สมเด็จวัดหัวกระบือองค์ใหญ่ๆใส่กรอบสวยงามมากนะเนี่ยสมเด็จหลวงพ่อโตหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อโตนะแล้วโยมมารับแล้วเนี่ยก็เนี่ยรับผ้าไตรไป เอาไปทั้งผ้าไตรแล้วก็ องค์กฐินไปตั้งไว้ที่บ้าน เรือนของท่านหรือว่าบริษัทห้างร้านหรือว่าร้านค้าเล็กๆน้อยๆก็เอาไปตั้งไว้ ส่วนที่วัดหัวกระบือขณะนี้ก็ กำลังปรับปรุงพื้นที่บริเวณด้านหลังวัดและด้านทิศเหนือ ได้รับการอนุเคราะห์ดินจากบริษัท ที่สร้างสะพานทางด่วน แล้วก็ของ บริษัท KPY ได้มอบดินให้จำนวน 26,000 คิวคิดเป็นจำนวนรถก็ 2,600 คันรถนะที่จะ นำมาถมแต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะ คันรถละ800 บาท ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสมีกำลังทรัพย์ศรัทธาเชื้อเชิญเจริญพรนะมารับเป็นเจ้าภาพรถขนดินกันแล้วก็จะมอบเนี่ยหลวงพ่อโต ท้าวเวสสุวรรณและหลวงปู่ทวดนะรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีโอกาส ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้สมาทาน เลิกละสิ่งเสพติดทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็มากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถมาทำบุญ ไถ่ชีวิตโคกระบือถนอมโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์แล้วก็มา ทำบุญรถขนดินหรือว่าสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่400ตารางวามีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรในท้ายที่สุดนี้ กล่าวพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยา พระกริ่งวิบูลย์สุขเทพกุมารไข่เทพทันใจตลอดทั้ง องค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก กล่าวขอกราบรัตนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอญาติโยมทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอโยมโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไป โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล 19 ตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะ เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณโนมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันนะคะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875005800 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกินความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ